ต้องขอบคุณ พี่น้องบุคลากรด้านสาธารณสุข ที่ใส่คำว่าปฏิวัติ ผมใส่คำว่าปฏิวัติเลยเด้บ่แม่นปฏิรูปรวดเร็ว เป็นการเปลี่ยนแปลงการให้บริการพ่อแม่พี่น้อง
5 4 3 2 1
ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับได้ยืนยันตัวตนผ่านระบบนี้จะทำให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทางแพทย์ผู้รับการรักษาก็จะมีข้อมูลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจในการรักษาจะทำให้เกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับด้วยความเข้มแข็งของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดความเข้มแข็งของบุคลากรทางสาธารณสุขนะครับเราได้มีการกระตุ้นแล้วก็ได้ส่งเสริมให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ไปยืนยันตัวตนที่รพสต.ก็คือสถานีอนามัยนะครับเพราะว่า เข้าถึงประชาชนได้ง่ายที่สุดนอกจากนั้นนะครับในส่วนของโรงพยาบาลทุกแห่งก็สามารถยืนยันตัวตนได้และที่สำคัญผมเห็นหน่วยเคลื่อนที่นะครับของทีมสาธารณสุขจังหวัดนะครับโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดเคลื่อนที่เองหรือกิจกรรมต่างๆน้องๆได้วิ่งเข้าหาประชาชนนะครับยืนยันตัวตนให้กับประชาชนผ่านบัตรประชาชนใบเดียวทำให้มีความสะดวกในการยืนยันยิ่งขึ้นต้องถือว่าเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ณเวลานี้เนี่ยอีก 4 จังหวัดนอกจากอำนาจเจริญแล้วเนี่ยได้พัฒนาระบบ การเชื่อมต่อข้อมูลของผู้ป่วยครบทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ได้จัดบริการควบคู่ไปกับจังหวัดอำนาจเจริญมันยืนยันกับพี่น้อง อำนาจเจริญและอีก 4 จังหวัดนะครับ ว่าสามารถที่จะใช้บัตรบริการ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ได้ทั้ง 5 จังหวัดครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการจัดระบบการเก็บข้อมูลของประชาชนหรือผู้ป่วยเนี่ย2ระดับนะครับ ก็คือในระดับของโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่เก็บข้อมูลของผู้ป่วยตัวเอง ตรงนี้เองเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการให้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานทุกโรงพยาบาลสำหรับอำนาจเจริญเนี่ยทุกโรงพยาบาลผ่าน เกณฑ์มาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ส่วนข้อมูลส่วนกลางที่กระทรวงสาธารณสุขเก็บไว้เนี่ยก็เป็นการเก็บข้อมูลผ่านระบบความปลอดภัยระดับ ISO นะครับมันให้ความมั่นใจในเรื่องความ ไม่รั่วไหลของข้อมูลได้นะครับ
อันนี้ความพร้อมของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลปลายทางของที่พึ่งสุดท้ายปลายทางสุขภาพเราก็มีการเตรียม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้บริการปลายทางก็จะประกอบด้วยเรื่องของโทรเวชทางไกลนะครับแล้วก็มีเรื่องของการนัดหมาย ออนไลน์นะครับรวมทั้งถ้ามีการนำส่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องยานะครับผ่านกระบวนการภายในที่อยู่ใกล้ที่สุดก็เป็นเรื่องของไรเดอร์หรืออาจจะเป็นเรื่องไปรษณีย์แล้วท้ายที่สุดก็เรื่องของการส่งต่อซึ่งเราใช้กลไกของอิเล็กทรอนิกส์เพราะนั้นกลไกช่วงนี้ที่สำคัญก็คือฐานข้อมูลสุขภาพจะอยู่ในระบบเดียวกันและสามารถเชื่อมโยงกันโดยท่านไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอีกแล้วนะครับครับขอบคุณครับ